สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพามาเบิ่งป่าหม้องนี้เด้อค่ะ ป่าหม้องนี้สิบ่มีเอ่อ สิบ่มีเห็ดเอ่อมะราวเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่พามาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกค่ะบ่ได้มาโดนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดหางไก่งวง ซุ่มๆอยู่ค่ะพี่น้อง ซุ่มน้ำนี่ นี่สิลุยป่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง เข้าไปในป่านี่ล่ะค่ะ บ่ได้มาโดนเนาะพี่น้องเนาะป่านี่ สิลองมาเบิ่งค่ะ ว่ามันสิมีหยังบ่ช่วงนี้ค่ะ นี่ ป่าก็สิประมาณนี้ ไปค่ะ ไปสำรวจกัน เฮาสิพ้ออิหยังบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่สิเป็น นี่สิเป็นอินเดียนไพป์เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ อินเดียนไพป์แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว เป็นยาคลายความกังวลว่าซั่นพี่น้อง เอาไปเป็นยาเป็นคลายความกังวล โอ้ยโอ้ย ไม้ของ สายไม้ของ เป็นยาแก้ปวดขนานดี เป็นยาคลายความกังวลว่าซั่นเท่าที่จุลีหาข้อมูลได้เด้อค่ะ ป่านี่ ป่านี่ป่าเห็ดมันปูจุลีเด้อค่ะ ป่าเห็ดเหลืองค่ะพี่น้อง บ่ได้มาย่างโดนกันเลย บ่ได้มาเลาะโดน บ่ได้มาย่างโดนกันเลย พาพี่น้องออกมาย่างมาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ช่วงนี้ว่าช่วงนี้มีหยังบ่ มีหยังให้เบิ่งแหน่บ่ สภาพป่าเป็นจั่งใด นี่ ประมาณนี้ค่ะ จักสิถือกล้องไหวบ่บุเนาะค่ะเนาะ ป่านี่สิบ่มีเห็ดนางรมสิบ่มีเห็ดมะลาวค่ะพี่น้อง ป่านี่สิมีเห็ดมันปูกับเห็ดเอ่อเห็ด lobster เนาะค่ะพี่น้อง ป่านี่ แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นยามมันเด้อค่ะบ่แม่นยามเห็ดมันปูกับบ่แม่นยามเห็ดเอ่อ lobster ค่ะยามนี่บ่แม่นค่ะ จูลี่มาเลาะเล่นซื่อๆพาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งว่าสิมีหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะป่าช่วงนี้สิเงียบเงียบแหน่จักหน่อยอยู่ดอกเด้อค่ะ สิบ่ค่อยมีหยังปานใด อันนี้ก็ Indian pine หรือว่า ghost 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 pine เนาะพี่น้องนี่นี่นี่พืชสงวนเด้อค่ะ นี่เป็นพืชสงวนค่ะ พืชซุ้มนี่ ถ้าอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลนี่เก็บได้อยู่ค่ะ ถ้าเป็นที่ของ state นี่เก็บบ่ได้เนาะพี่น้อง เท่าที่จุลีเบิ่งมาค่ะสรุปแล้วเลยบ่ทันได้พ้อหยังเลยบ่ทันได้เห็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือว่าพาพี่น้องมาหม่นป่าเล่นซื่อๆมื้อนี้ก็ได้ค่ะสรุปแล้วบ่เห็นหยังบ่พ้อหยังดอกค่ะ ไปไปต่อค่ะพี่น้องเลาะต่อจักหน้อยกันมื้อนี้สิมีหยังอีกอยู่บ่ไปเรื่อยๆจนกว่าสิพ้อหยังจนกว่าสิเห็นหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพูดถึงกะจักสิมีหยังให้เบิ่งบ่บุค่ะจักสิพ้อหยังบ่บุค่ะพี่น้องจุลีก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะเดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะพูดถึงจุลี่ย่างไปย่างมาย่างเลาะก็ถือว่าออกกำลังกายไปเนาะพี่น้องเนาะถือว่าได้ออกกำลังกายไปยามคืนสิได้นอนหลับสำบายค่ะนั่งเซาเมียอยู่ค่ะเดี๋ยวจักหน้อยยังค่อยสิย่างต่อ พู้นเห็ดเฒ่า ขึ้นอยู่ตอไม้ตาย นั่นพี่น้อง จักเพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังบุเฒ่าหมดแล้วล่ะ จักสิแม่นเห็ดอัน หางนกยูงบ่บุเนาะค่ะพี่น้อง บ่น่าสิแม่นดอกค่ะมันดอกใหญ่ นี่จุลีถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่ สรุปแล้วก็บ่พ้อหยังดอกค่ะพี่น้องบ่เห็นหยังดอกค่ะบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นล่ะซั้นน่ะ ซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ย่างวนก่อนค่ะย่างเลาะลงบ้านค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย